สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับกับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็นำสูตรดับแต้ม 10 หน่วยบนนะครับ มาฝากให้กับ สมาชิกเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมที่ผมลงไปในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ คงจะได้ นำไปตัดกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู สถิติงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีผิดอยู่นะครับ ผิดอยู่นะ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ ผิดอยู่2สูตรนะครับ ผิดอยู่2สูตรเพราะว่า2ตัวบนออก79นะครับ เพราะว่าออกแต้ม9ออกแต้ม9ก็มีสูตรที่คำนวณได้9อยู่2สูตรนะครับ ก็ผิดไปนะครับนะ ผิดไปสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับ นอกนั้นก็ยังเดินอยู่ยังไม่ผิดนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ก็จะมีดับแต้มอยู่4ตัวนะครับ สูตรที่1ดับ6นะครับ สูตรที่2ดับ9สูตรที่3ดับ9สูตรที่4ดับ2สูตรที่5ดับ1สูตรที่6ดับ1แล้วก็สูตรที่7ดับ2นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะดับแต้ม10ในบนนะครับ งวดวันที่16มิถุนายน ก็จะมีดับแต้ม1 2 6 9นะครับ4ตัว1 2 6 9นะครับ สำหรับใครที่ ใช้สูตรไหนตัดอยู่ก็ ให้ตามสูตรนั้นนะครับ ก็ เราก็ไม่ต้องใช้ ทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ใช้สัก1สูตร2สูตรนะครับมาตัด แต่ให้เป็นสูตรที่เราคิดว่ามันน่าจะดับต่อนะครับ หรือว่าเป็นสูตรที่เรา ตามในทุกงวดนะครับ ที่ผมลงให้นะ ก็คือส่วนมากที่มันผิดแล้วมันจะไม่ผิดนะครับ จะไม่ผิดซ้ำนะก็คือแต้ม สูตรที่3กับสูตรที่4นะครับงวดที่ผ่านมาก็ผิดไปแล้ว แต่คิดว่างวดนี้ไม่น่าจะผิดนะครับ ก็ดับแต้ม9แล้วก็แต้ม2นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะผิดซ้ำนะครับ เป็นตัวเลขที่ว่าเรา น่าจะมั่นใจว่ามันจะไม่ผิดอีกนะครับ ก็คือมันผิดไปแล้วนะ ที่ผมดูสถิติมา349งวดนี้ก็คือมัน ไม่มีสูตรไหนที่ผิดต่อกัน ผิดต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผิด ก็จะเว้นงวดแบบนี้นะครับถ้าผิดจริงๆนะแต่ไม่มีสูตรไหนที่ผิดติดต่อกันนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมบอกไปก็คือถ้า สูตรที่ว่าน่าจะไว้ใจมากที่สุดนะครับก็คือสูตรที่ผิดแล้วนะ สูตรที่ผิดแล้วก็คือแต้ม9กับแต้ม2นะครับ ก็คือเรานำไปตัดได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะไม่ผิดซ้ำนะครับ แต่ถ้าใครติดตามหรือว่าตามสูตรไหนอยู่ก็ ใช้สูตรนั้นไปได้นะครับก็คือใช้สูตรที่เราตามนะครับใช้สูตรที่เราตัดทุกงวดก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในระยะสูตรดับแต้ม10หน่วยบน349งวดนะครับ ผิดน้อยสุด5งวดนะครับผิดมากสุด9งวดนะครับในแต่ละสูตร ก็ดับแต้ม1 2 6 9นะครับ เหลือเด่นแต้มนะครับก็จะมี0 3 4 5 7 8นะครับ ก็ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะครับใน7สูตรนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับตามที่ผมลงให้ดูนะครับ สำหรับใครที่ตามสูตรไหนอยู่ก็ใช้สูตรนั้นก็แล้วกันนะครับ ก็ขอให้เราว่ามั่นใจว่า สูตรจะไม่ผิดนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกสูตรนะครับ ถ้าเราใช้ทุกสูตรนี้มีโอกาสที่จะตัดผิดหรือสูตรผิดมันมีโอกาสมากนะครับ อย่างน้อยผมแนะนำว่าให้ใช้สักประมาณ2สูตรก็พอนะครับหรือว่า3สูตรนะครับไม่เกินนี้นะ สำหรับใครที่ ใช้สูตรดับแต้มอยู่นะครับเป็นสูตรดับแต้ม10หน่วยบนนะครับ2ตัวบนนะครับ มีจับคู่แล้วนะครับ2ตัวบนจับคู่แล้วมีเลขเด่นที่ตกแต้ม1269นะครับก็คิดว่าน่าจะ ไม่มานะครับคิดว่าน่าจะไม่มานะวิธีการตัดก็แบบนี้นะครับแล้วก็ตัดออกไป มันก็จะเหลือเด่นแต้มที่อยู่ในตรงนี้นะครับ0 3 4 5 7 8นะครับก็คือเป็นตัวเด่น นะครับก็ประมาณนี้นะครับสูตรดับแต้มก็คือเป็นสูตรตัด2คู่ คู่2ตัวบนนะครับที่จะทำให้เราตัดออกไป ให้เหลือเลขน้อยชุดที่เราจับคู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่มาติดตามใหม่ก็ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับ ผมก็จะนำมาลงให้ทุกงวดนะครับ ตามที่ผมลงไปใน แต่ละงวดที่ผ่านมานะครับยังไงก็ ขอฝากให้กับสมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรดับแต้ม10หน่วยบนนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี นะครับสวัสดีครับ